ข่าวทุกคน
ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่างก็อดสงสัยไม่ได้นะครับ เมื่อหนุ่มออฟสุรพลแชมป์หมอลำไอดอลออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับทำเอาหลายคนเนี่ยอดที่จะเข้าไปคอมเมนต์ไม่ได้ และเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันไม่ได้ครับ เมื่อหนุ่มออฟสุรพลได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าเร็วๆนี้ออฟจะเปิดรับคนดูแลติดตามหนึ่งตำแหน่ง คนขับรถหนึ่งตำแหน่ง งานเต็มทั้งปีครับ ประโยคที่บอกว่าออฟจะเปิดรับคนดูแลหนึ่งตำแหน่ง คนขับรถหนึ่งตำแหน่งเนี่ย อันนี้ชาวเน็ตไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่ครับ แต่จะมาสงสัยข้อความที่บอกว่างานเต็มทั้งปีนี่แหละครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ชาวเน็ต หรือว่าแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เดากันไปแล้วครับว่า เอ๊ะ หรือว่าหนุ่มออฟสุรพลเนี่ยจะขึ้นมาเป็นพระเอกหมอลำไอดอลหรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ไปเห็นคอมเมนต์ของนางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยบอกว่าใจเต้นตุบตับตุบตับประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกี่ยวกับน้องออฟสุรพลนะ เพราะว่าหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยอย่างเช่น เอ๊ะ หรือว่าหนุ่มออฟสุรพลจะมาเป็นพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเร็วๆนี้ก็มีข่าวดีของหนุ่มออฟสุรพลครับ ได้รับรางวัลเกียรติยศดาวเมฆขลานั่นเองครับทุกคน ซึ่งเป็นผู้ทำประโยชน์ส่งเสริมศิลปะด้านวัฒนธรรมนั่นเองครับทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับ เห็นบอกว่าวันที่สามนี้น้องจะเดินทางไปรับรางวัลด้วยตัวเองด้วยครับ โอ้โห ทุกคนนะก็น่าติดตามมากๆ และที่สำคัญเลยคือตอนนี้คอมเมนต์เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า หรือว่าหนุ่มออฟสุรพลเนี่ยจะมาเป็นพระเอกหมอลำวงไหนหรือเปล่า และวงหมอลำวงไหนล่ะที่มีงานตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าไม่ใช่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคน ก็ไม่แน่แหละครับ สิ่งที่น้องออฟสุรพลได้มีการโพสต์เอาไว้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวงการหมอลำก็เป็นได้นะครับ หมอลำไอดอลอาจจะมีงานทั้งปีก็เป็นได้ครับทุกคนในปีหน้านะ หนุ่มออฟสุรพลก็ยังได้เขียนข้อความทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับ บอกว่าเดี๋ยวภายในเดือนนี้ออฟจะมาแจ้งรายละเอียดนะครับ ใครสนใจอยากจะมีรายได้มีใจรักในการเดินทางติดตามไว้ได้เลยนะครับ นี่คือข้อความที่น้องออฟสุรพลครับทุกคนแชมป์หมอลำไอดอลครับได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ เอาเป็นว่าแยกเป็นสองประเด็นเนาะใครที่สนใจครับขับรถได้เดินทางได้แล้วก็สามารถเป็นผู้ติดตามผู้จัดการน้องออฟสุรพลได้ก็สามารถทักไปได้เลยครับทุกคนที่ Facebook ออฟสุรพลครับที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ขึ้นเอาไว้ให้ทุกคนได้รับทราบกันเลยนะครับและเราไปเห็นคอมเมนต์ครับทุกคนนี่คือคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์แบบรัวมาก คือทุกคนคือคิดไปเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนใหม่หรือเปล่านะอ่ะทุกคนนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นครับ ว่าน้องออฟสุรพลเนี่ยจะขึ้นมาเป็นพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งก่อนหน้านี้ข่าวลือก็เป็นน้องเน็กนฤพลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เงียบไปแล้วสำหรับข่าวน้องเน็กนฤพลครับ แล้วก็มาเป็นน้องออฟสุรพลนี่แหละที่โพสต์นะครับตามหาผู้ติดตามแล้วก็ตามหาคนขับรถนั่นเองครับทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกัน ซึ่งล่าสุดนี้เราเห็นแล้วว่าทางแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการโพสต์ ad เปิดตัวนะครับเหล่าบรรดาน้องๆแดนเซอร์ครับทุกคนที่จะเข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับอ่ะนะทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงและเชื่อว่าถ้าน้องออฟสุรพลเนี่ยจะเข้ามาอยู่ที่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงอุ้มข่าวกระแสก็มองว่าไม่แปลกเพราะว่าออฟสุรพลเนี่ยก็ได้รับโอกาสจากบอสโจโยมนินเนาะในการทำงานต่างๆอย่างเช่นการแสดงภาพยนตร์อย่างนี้นะครับก็เพิ่งเป็นนักแสดงหลักนะครับจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนั่นเองครับและแชมป์หมอลำไอดอลครับทุกคนก็จุดประกายให้น้องออฟสุรพลครับได้เฉิดฉายในปัจจุบันนี้เนาะทุกคนจากการให้โอกาสจากบอสโจทีมสีแดงพ่อโจอุ๋งอิงนั่นเองครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเนาะทุกคนถ้าเขาจะมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะใช่หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นงานของหมอลำไอดอลก็ได้ครับทุกคนในฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจจะมีทั้งปีก็ได้เพราะว่าเราได้เห็นน้องเนี่ยได้มีการอัปเดตนะครับเป็นการไป on tour ต่างประเทศด้วยเนาะออฟสุรพลเนี่ยเขาก็มีงานเยอะนะครับทุกคนก็เป็นงานแบบโชว์ตัวงานไปร้องเพลงเป็นศิลปินเดี่ยวอะไรแบบนี้นั่นเองครับทุกคนก็คือเป็นไลฟ์สไตล์การรับงานของน้องก็อยู่ภายใต้การบริหารงานของเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนั่นเองครับนับวันครับทุกคนยิ่งฉายแววซูเปอร์สตาร์นะสำหรับน้องออฟสุรพลนะครับตั้งแต่ปล่อยซิงเกิลคายอ้อเนี่ยโอ้โหโชว์พลังเสียงแบบสุดๆครับแล้วก็ด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องครับทุกคนด้วยความที่ออฟสุรพลเนาะน้องเป็นคนที่แบบอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรแวดวงการหมอลำอยู่แล้วอย่างครับทุกคนแล้วก็คลุกคลีกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่แล้วนะครับก็ไม่แปลกครับถ้าน้องจะมาเดินสายในวงการหมอลำเนาะทุกคนแต่ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นการคาดเดาเท่านั้นสำหรับชาวเน็ตที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันนั่นเองครับในส่วนของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะวันนี้ทางด้านเฮียหน่อยและก็ซอนุชครับก็ได้มีการประชุมหารือกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นการตกลงกันเรื่องการทำฉากแสงสีเสียงใหม่นี่แหละครับทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีภาพหลุดออกมาครับสำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะเป็นกราฟิกที่หลุดฉากใช่ไหมครับและก็ไม่รู้ว่าจะมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเราเห็นทางด้านน้องหมิวรัชดาพรเนี่ยได้ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันว่าโอ้โห ฉากของสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ก็คือสุดอลังการแล้วก็โมเดิร์นสุดๆนั่นเองครับและของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ต้องมารอดูว่า plan จะยังไงนะครับสำหรับบอสโจโยมินต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ซุ่มทำอยู่แล้วอะไรต่างๆในเรื่องของแสงสีเสียงเวทีต่างๆนะครับจะเปิดตัวช้าที่สุดแล้วก็ว้าวอลังการที่สุดสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็ต้องมารอดูกันว่าปีนี้จะจัดใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นแคปชั่นเนาะชวนสงสัยสำหรับชาวเน็ต เอฟ ซี แฟนคลับเห็นไหมครับอุ้มอิมข่าวกระแสได้มีโอกาสลงข่าวทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารอเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับว่าแล้วว่าแล้วว่าที่พระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงชัวร์เห็นนางเอกออมแอมไปคอมเมนต์ว่าตื่นเต้นอ่า นะครับทุกคนนี่แหละก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับก็ต้องบอกว่าถ้าได้น้องออฟสุรพลเนาะมาเป็นพระเอกนะครับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆเนี่ยอุ้มอิมข่าวกระแสเชื่อเหลือเกินว่า เอฟ ซี แฟนคลับ happy แล้วก็ปลื้มแน่นอนครับทุกคนเนาะดีกรีโอ้โห เป็นแชมป์หมอลำไอดอลขนาดนี้เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยรอต้อนรับนะครับมาลัยสั่นอย่างแน่นอนครับทุกคนเนาะสำหรับหนุ่มออฟสุรพลหมอลำไอดอลนั่นเองครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าภาพยนตร์คายอ้อก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันเนาะเข้าไปชมกันเยอะๆครับโค้งสุดท้ายแล้ววันอาทิตย์นี้ครับรวมพลังกันอีกหนึ่งครั้งครับทุกคนไปถล่มกันนะครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อให้ทะลุแปดสิบล้านร้อยล้านบาทกันไปเลยครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิมนะครับ